เรียกได้ว่าแต่งงานกันได้ไม่นานก็มีดราม่าเข้ามาเร็วมากสำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มเจมส์จิรายุและสาวนอกวงการโฟมเบญญมาศที่มีประเด็นในช่วงไลฟ์สดของสาวโฟมว่าดูไม่ให้เกียรติและหักหน้าเจมส์จิมากล่าสุดเจมส์จิรายุก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้แล้วโดยเขาได้ออกโรงปกป้องภรรยาว่าเป็นห่วงความรู้สึกโฟมเป็นอันดับแรกไม่ได้รู้สึกว่าโฟมไม่ให้เกียรติเพราะเขาเองไปกวนให้ภรรยาโมโหเองปกติเขาไม่ได้อยู่แบบนั้นตลอดจริงๆโฟมเป็นคนน่ารักและเห็นว่าตอนไปกวนให้เขาโมโหมันดูน่ารักดีไม่อยากให้ทุกๆคนตัดสินด้วยคลิปสั้นๆนี้แค่ช่วงแรกๆอาจจะเห็นมุมแบบนี้แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเห็นมุมน่ารักน่ารักของคู่ผมเองแล้วเจมส์จิก็ฝากว่ายังไงก็ฝากติดตามช่อง ติ๊กต็อก ของภรรยาด้วยเดี๋ยวถ้าเขาว่างจะมาไลฟ์ใหม่
มากเนี้ยผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะแล้วก็ก็แบบว่าแบบไม่ให้เกียรติแบบอะไรบ้างผมบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆอ่ะคือในความรู้สึกผมอ่ะคือผมไม่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติหรือว่าข่มอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอ่ะชอบไปกวนเขา คือปกติแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้มีแบบเนี้ยตลอดเวลาหรอกแต่ผมมาชอบไปกวนเขาให้เขาแบบมีอารมณ์มีมีโมโหอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบเพราะว่า moment นั้นมันน่ารักดี แต่โอเคมันอาจจะเป็นแค่ช่วงช่วงแรกที่เราได้ที่เราที่ทุกคนได้เห็นมุมแบบคู่ของผม แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเห็นมุมอื่นๆนะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆอ๋อไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆฝากติดตามไลฟ์ก็ได้ครับ
ยืนยันยืนยันว่ายังมีนะ
ยังมีไลฟ์ต่อนะ ก็ฝากฝากก็เรียกว่าฝากติดตามแล้วกันเหมือนว่าเผื่อเผื่อว่ามันมี moment อื่นๆ แล้วอาจจะได้เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย